คือหมอปาล์มเป็นหนึ่งในนั้นที่เล่นโอ้เป็นอะไรที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทยเรานะฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
อันนี้เสียงเซน
เสียเซนเสียเซน
นี่คือเขาตื่นเต้น เสียงอย่างนี้แปลว่าอะไร
เขาต้องแกล้งตายได้เขาจะต้อง
อ่า
สวัสดี
อ่าอ่าอ่า
เขาต้องขอมือได้
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริง
เหมือนเป็นแพทย์จิตเวชของสัตว์
ๆในไทยผมว่ายังค่อนข้างใหม่อยู่ครับ
สวัสดีครับหมอปาล์มยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์นะครับ
หมอปาล์มนะครับก็ตอนนี้ทำเกี่ยวกับเป็นด้านสัตวแพทย์ด้านพฤติกรรมสัตว์นะครับก็ ที่มาที่ไปเนี่ยเรา เกิดจากการที่เราเลี้ยงหมาของเราเองด้วยครับแล้วเราก็อยากจะรู้ว่า เราจะต้องเข้าใจเขายังไงเราจะต้องฝึกเขายังไงแล้วก็อะไรที่ เราไม่เคยรู้มาก่อนเพราะสมัยตอนที่ผมเรียนก็ ในเรื่องของ ศาสตร์ด้านพฤติกรรมสัตว์เนี่ยมันอาจจะยังน้อยมากครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราอยากจะมีความรู้ทางด้านนี้ครับก็เลยได้ไปศึกษาในส่วนของคอร์สที่Sydney University ครับก็เป็นลักษณะของตัวคอร์ส Animal Behavior Medicine นะครับแล้วก็เลยตอนนี้ก็ได้มาทำที่ HappyHowl ครับก็ส่วนที่ทำก็มี2ส่วนด้วยกันส่วนที่เป็นลักษณะการป้องกันก่อนที่เขาจะมีปัญหาพฤติกรรมก็คือการที่เราได้สอน ให้พ่อแม่เข้าใจว่าเวลาที่เรารับลูกสุนัขมาครับเราจะต้องสอนอะไรเขาบ้างเราจะเข้าใจยังไงเขาบ้างซึ่งมันช่วยทำให้เขาในช่วงที่เขาเหมาะสมที่จะเรียนรู้ครับเขามีประสบการณ์ที่ดีเพราะนั้นมันเวลาที่อนาคตเวลาเขาโตขึ้นเขาก็เลยรู้แล้วว่าฉันเคยมีประสบการณ์ที่ดีมาเขาก็จะรับมือได้ดีกว่าน้องหมาที่อาจจะลองผิดลองถูกหรือว่ามีประสบการณ์ในวัยเด็กที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ อีก part หนึ่งที่ทำก็จะเป็นลักษณะกรณีที่ สุนัขหรือแมวนะครับเขามีปัญหาพฤติกรรมแล้วเนี่ยเราก็จะมาโฟกัสว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมาจากพฤติกรรมจริงๆหรือเปล่างั้นเราอาจจะสกรีน เรื่องการตรวจร่างกายสุขภาพเขาไปก่อนหรืออะไรก็ตามที่เรารู้แล้วว่ามันมาจากเรื่องพฤติกรรมเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสว่าเราจะปรับยังไงเราจะสอนเขายังไงเราจะทำยังไงให้เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นของตัวน้องหมาน้องแมวเองแล้วก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงด้วยนะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจครับก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้ที่ HappyHowl นะครับก็ส่วนตอนนี้ที่สถานที่ที่ผมเปิดอยู่ก็อยู่ภายในโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาพระราม 9ครับโซนเพชรซิตี้นะครับในก็มีทั้ง service ที่แบบที่มาที่ HappyHowl หรือว่าไป onsite ที่บ้านก็มีเหมือนกันเราสอนเจ้าของให้เขาเข้าใจว่าธรรมชาติของน้องหมาเนี่ยครับเป็นยังไงหรือว่าของแมวเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเขาต้องการอะไรบ้างแล้วก็ วิธีการฝึกเราจะ สอนเขายังไงให้เขารู้สึกดีให้เขาเต็มใจเห็นภาพถ้าในคนแล้วกันในคนอาจจะคล้ายๆการทำงานของหมอจิตแพทย์ที่เราโฟกัสด้าน อารมณ์จิตใจเขาพฤติกรรมที่เขาแสดงออกเพราะฉะนั้นสัตว์ ไม่ว่าหมาหรือแมวที่จะมาหาหมอด้านพฤติกรรมส่วนใหญ่เรามักจะสกรีนปัญหาด้านสุขภาพก่อน เพราะบางทีเรื่องสุขภาพก็อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมเขาได้
คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเลี้ยงสุนัขอะเราก็เลี้ยงตามมีตามเกิด
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็เอามาเล่นป้อนพาเที่ยวพาเดิน แล้วไอ้พฤติกรรมเนี่ยมัน คือค่านิยมพฤติกรรมเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันมีเคสแบบไหนที่ทำให้ คนรู้สึกว่าอ๋อจริงๆมันต้องไปบำบัดหรือว่าไปปรับพฤติกรรม
ทั่วๆไปที่เจออย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ สุนัขก้าวร้าว กับ ไม่ว่าจะกับเจ้าของเองหรือว่ากับเวลาที่เขาเจอ หมาอื่น การที่เขาเจอ สิ่งต่างๆแล้วเขามีพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจอกันเยอะหรือว่าอย่างเรื่องการใช้ชีวิตของเขาไม่ว่าพวกการขับถ่าย บางทีอาจจะขับถ่ายไม่เป็นที่
อืม
การที่เขาไปทำลายข้าวของอะไรเงี้ยครับ หลักๆหลักๆก็จะประมาณนี้ครับว่าแต่
อืม
เจ้าของจะเป็นคนบอกเองแหละครับว่าอันเนี้ยเขาเริ่มรู้สึก รับมือไม่ไหวแล้ว
อื
หรือว่าเขาไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง
ม อ่า อ่าอ่าโอเค
อันเนี้ยมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาแต่เนี้ยมันเป็น part ที่เกิดปัญหาแล้วเนาะแต่มันยังมี part prevention อยู่ป้องกัน
อ่า
ก็คือ ที่ ที่ผมทำอยู่ก็คือจะเป็นในส่วนของ Puppy Class Puppy Class เนี่ยความสำคัญก็คือว่า เราจะสอน ทักษะต่างๆ ให้ลูกสุนัขหรือว่า สัตว์ที่เราเลี้ยงไม่ว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวแต่ ในสุนัขอะครับมัน เนื่องจากเขาใกล้ชิดกับเรามากกว่าก็เลยเราเลยพาเขา มาเรียนรู้สิ่งต่างๆกับเราด้วย
ตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ใช่ใช่ซึ่ง
ตั้ง
มันมีช่วงเวลาที่เหมาะสม
อืม
ถ้าเกิด ในตามหลักวิชาการเขาจะเรียกว่าเป็นช่วง socialization period
อ่า
ก็คือช่วงที่เขาพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆมีประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ย
เหมือน เหมือนคนเลยเนาะ
ใช่ใช่ก็คือในคนอย่างสมมติผมมีลูกเนาะช่วง 2 ขวบแรก3
อ่า อ่า
ขวบแรกนั้นมันเป็นช่วงที่สำคัญมากมันสามารถส่งผลต่อ
อ่า
อนาคตเขาได้
อ่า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 เก็ตละเก็ตละอ่า
เนาะในประสบการณ์ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราอยากแต่ในสัตว์เลี้ยงเองในหมาอย่างเงี้ยครับมันอยากจะตั้งแต่3
อืม
วีคถึงประมาณ3
อืม
เดือนช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของเขา ที่ถ้าเขามีประสบการณ์ที่ดีเนี่ย มันเป็นช่วงที่สามารถจะ ช่วยป้องกัน
พฤติกรรม
พฤติกรรม ที่อาจจะไม่เหมาะสมได้เจ้าของส่วนใหญ่เวลาได้รับมาก็อาจจะ
อืม
ไม่เข้าใจตรงนี้อาจจะไป
อ่า
ฝึก หรือว่าจะไปโฟกัสว่าเอ้ยเขาต้องแกล้งตายได้เขาจะต้อง
อ่า
สวัสดี
อ่าอ่าอ่า
เขาต้องขอมือได้
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วอีก
อ๋อ
part หนึ่งแล้วกันครับแต่เดี๋ยวสมัยเนี้ยก็เจ้าของส่วนใหญ่ก็เริ่ม educate เริ่มหาความรู้หาข้อมูลต่างๆที่เราคุยกันอยู่ครับว่า
อืม อืม
เฮ้ยช่วงวัยเนี้ยมันสำคัญ
อืม
มันไม่ต่างกับการที่ เราพาน้องหมาไปรับวัคซีนเลย
หมอปาล์มเริ่ม อันนี้เสียงเซน
เสียงเซนเสียงเซน
นี่คือเขาตื่นเต้น เสียงอย่างนี้แปลว่าอะไร
เสียงอย่างนี้ส่วนใหญ่ เราก็นะครับพยายามไปทำความเข้าใจเนาะว่าเอ๊ะเขาเห่าเพราะอะไร
อ่า อ่า
เราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเสียงเนี้ยน่ารำคาญจังเลยเสียงดังจังเลยไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่โดยทั่วไปอย่างเซนอย่างเงี้ยมันอาจจะเขาอาจจะอยากทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะอะอยากจะ
อ่า
ออกมาหรือว่าตอนนั้นเขาอาจกำลังเจอ สมมติเปิ้ลกับปานกำลังเล่นอะไรอยู่เขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้
อ่า อ่าอ่า
หน้าที่เราคือเราไปทำความเข้าใจ
อ่า
ไปเห็นใจเขาว่าไอ้ที่ตอนเนี้ยที่เขาเห่าอยู่อ่ะเออมันมีมาจากอะไรนะ ดีมันจะดี
เสีย เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงเซนนะฮะกำลังเห่า
ใช่ใช่เออแต่โดยส่วนใหญ่ก็เขาอาจจะมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแหละ
อ่า อ่าอ่า
งั้นเราต้องไปดูว่าเออ มันเกิดอะไรแล้วเรา อย่างน้อยเราจะจัดการยังไงซึ่งจริงๆแล้วมันจัดการได้
ครับครับ
ไม่ว่าเราจะพาเขาออกจากตรงนั้นก็ได้หรือว่าเราจะชวนเขาทำอะไรบางอย่างก็ได้หรือเราอาจจะอ่ะมีรางวัลให้เขาก็ได้
อ่าอ่าอ่า อ่าหมอปาล์มจบสัตวแพทย์
ครับ
แล้วอะไรเป็นเหตุที่ทำให้หมอปาล์มเนี่ยชอบหรือว่า inspire ที่จะ เรียนรู้หรือว่าผลักดันเรื่องพฤติกรรม
ก็เริ่มจากเลี้ยงเซนเนี่ยแหละครับ ตอนเลี้ยงเซนเรา เกิดจากต้องเล่าให้ฟังก่อนตอนแรกผมก็คิดว่าเราเลี้ยงไม่ได้ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดพื้นที่ที่บ้าน บ้านเราเป็นตึกแถวอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบหมาใหญ่ เรา อยู่ที่แบบนี้เราไม่น่าจะเลี้ยงได้เราก็เลยไปแถวบ้านเรามีเพื่อนที่คณะเราอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสภาพบ้านมันก็จะคล้ายๆกันแล้วเราเห็นเขาเลี้ยงไซบีเรียน แล้วเราก็เลยรู้สึกเอ้ยเออ เอ้ยเขาก็เลี้ยงได้แล้ว
อืม
เราก็น่าจะเลี้ยงได้เหมือนกันแล้วเรารู้สึกช่วงนั้นเราก็ ด้วย เวลาในการทำงานค่อนข้างจะ flexible เนาะเราก็แบบ รู้สึกว่าเออเรามีเวลา เราสามารถพาเขาไปเดินข้างนอกได้อะไรเงี้ยแถวบ้านตอนกลางคืนก็อ่ะพาเขาไปเดินตรงแถว ลานพระรูปแต่ก่อนอะไรเงี้ยนะครับไปที่ต่างๆอะไรเงี้ยเออเราก็ รู้สึกว่า เราทำได้เราก็เลยตัดสินใจเลี้ยงเซนขึ้นมาซึ่งช่วงแรกๆผมว่าก็เหมือนเป็น มือใหม่เพราะเราก็ไม่เคยเลี้ยงมาก่อน เราก็หาข้อมูล ว่าเอ้ยเราต้อง ทำยังไงแล้วเราไม่รู้เลยว่ามีหมาตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องซื้ออุปกรณ์แบบไหนต้องดูแลเขายังไงอะไรเงี้ยครับก็ จนมาถึง part เรื่องการฝึก ซึ่งช่วงแรกๆก็ ด้วยความที่ สมัยนั้นเมื่อประมาณ เกือบ6 ปีที่แล้วมันก็ยังไม่ได้ เรื่องการฝึกในแนว positive ในแนว reward อย่างเดียวมันก็มีเหมือนกันแต่มันก็ เข้าถึงยากนะครับก็ ช่วงแรกๆเราก็มีการลองผิดลองถูก ก็ถือเป็นประสบการณ์เราก็ ไม่รู้ ว่า ต้องฝึกยังไงแล้วเราก็ไปที่ต่างๆ ก่อนหน้านั้น เราก็จะได้รับข้อมูลพวกนี้มาตั้งแต่สมัยเราเรียนละไม่ว่าจะเป็นแบบ เราต้องเป็นจ่าฝูงเขา ถ้าเขาทำอะไร ที่เราไม่ชอบที่เขา ทำอะไรที่เรารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย เราก็อาจจะ ใช้กำลังกลับ เราอาจจะ ทำยังไงก็ได้ให้เขาหยุด ซึ่งตอนนั้นเราก็ ไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ พยายามศึกษาหาเรื่อยๆเนาะแล้วจนไปเจอพี่ที่คณะที่เขาเรียนจบมาด้านนี้ด้วย
อืม
จากที่ต่างประเทศซึ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองอื่น มันใช้เวลาเป็นปี
อืม
ในการที่เราเปลี่ยน
เปลี่ยน mindset ตัวเอง
mindset ตัวเอง
อ่าอ่า
ว่า เฮ้ยมัน ไม่ต้องลงโทษจริงเหรอ
อืม
มันทำแบบนี้ได้จริงเหรอ เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลย อยากจะศึกษาจริงๆครับก็เลยในเมืองไทยจริงๆก็ยังไม่ได้มีเปิดซึ่งผมคิดว่าในอนาคตก็คงมี
อืม อืม อืม
ก็เป็น ส่วนที่เราต้องไปศึกษาเองแต่เป็นของทางมหาลัยซิดนีย์ University ครับก็จะเป็นลักษณะเป็นการเรียนทางไกลก็เรียนเป็นปีเหมือนกันแบบมีส่งการบ้านทุกเดือนอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมสัตว์เลย
อืม อืม ก็คือคุณหมอปาล์มไปเรียนเรื่องพวกนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาจบหลักสูตรพวกนี้เขาเรียกอะไรฮะเขาเรียกเป็น
ก็ เป็น ตัว Animal Medicine Animal Behavior Medicine
อ๋อ Animal Behavior Medicine อ๋อจบหลักสูตรตรงนี้เลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ซึ่งเมืองไทยจบเยอะไหมมีเยอะไหมหรือว่ายังไม่ค่อยแพร่หลายกัน
ถ้าเอาตอนนี้จริงๆเท่าที่ผมรู้เนาะไม่เกิน5 คน
อ๋อเหรอคือหมอปลาเป็นหนึ่งในนั้นที่เล่นโอ้เป็นอะไรที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทยเรานะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับครับ
เออก็ดีครับดีใจด้วยครับหมอปาล์มเล่าเรื่อง HappyHowl เลยหน่อยสิครับว่าจุดกำเนิดตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ครับผมก็ เราโฟกัส เกี่ยวกับ เรื่อง พฤติกรรมเนาะแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของเราสอน ให้เจ้าของเข้าใจว่าเวลา พ่อแม่ได้รับสุนัขมานะครับ เราจะ สอนอะไรเขาบ้าง
อ่า
เราจะ เข้าใจสิ่งที่เขาเป็น ยังไงบ้าง อันนี้ในกรณีหมาเล็กๆเนาะ
อืม
ซึ่งมันเป็น part ของการป้องกัน
อ่า
ก่อนที่จะเกิดปัญหาอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่าอันนี้ผม
กับอีก part หนึ่งก็จะเป็น part ที่ เวลามีปัญหาละแล้วเรามา consult กัน
อ๋อ โอเค
ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เขาทำอันเนี้ย
อืม
มันน่าจะมาจากอะไรบ้าง
อืม
เพราะนั้น มันก็จะใช้เวลาในการคุยกัน
ครับ
ค่อนข้างเยอะเพื่อให้เราไปเห็นภาพว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างณตอนนั้นหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ย น้องหมาน้องแมวของเราเขาน่าจะมีประสบการณ์ยังไง จนถึงที่เขาแสดงพฤติกรรมพวกนี้ออกมามันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยครับนั่นก็คือ
อืม ครับ
โดยหลักการก็คือไปทำความเข้าใจ
อืม
ที่มาของพฤติกรรมเขา
อืม
ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งที่ผมก็อยากจะโฟกัสก็คือ เราก็จะพยายามโฟกัส ประสบการณ์ของเจ้าของด้วย
ครับ
ว่าณตอนนั้นเขารู้สึกยังไงเขา
อืม
มี ความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เขา
อืมอืม
จัดการยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือจริงๆฟังทั้งสองส่วนแหละฟังทั้งส่วนของตัวสัตว์เองแล้วก็ตัวเจ้าของ
ครับ อืม หน้าที่ของหมอปาล์มเท่าที่ผมดูนะที่ผมจับประเด็นก็คือเล่นตั้งแต่เกมลุกเลยตั้งแต่มาตั้งแต่เนิ่นๆป้องกันไม่ให้น้องหมาเนี่ยมีพฤติกรรมใช่ไหมฮะ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือมีพฤติกรรมแล้วก็มาปรับพฤติกรรมบำบัดคล้ายๆหมอจิตแพทย์เลยนะงั้นเคสหนึ่งก็ต้องใช้เวลานานไหมปกติกว่าจะแก้โจทย์เสร็จ
ก็คล้ายๆเราดิว กับเขาจนตั้งแต่เกิดจนตายแหละ เรา ระหว่างทางมันอาจจะมี พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเราก็ ต้อง นี่ก็ฝึกเขาเรื่อยๆแหละครับฝึกทั้งเราเองแล้วก็ช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยครับแต่มันยังมี part อื่นที่ช่วยเหลือเขาได้
อ่าเก็ตภาพ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อม
อ่า
อันนี้ก็สำคัญเราจะทำยังไงให้ บางทีเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเขาเลยอะเราไปเปลี่ยน
แค่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมมันก็มีผลต่อการแสดงออกของเขามีผลต่อ
อ่าอ่าครับ
อารมณ์ความรู้สึกเขาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ แสดงว่าหมอปาล์มก็ทำ visit บ้านด้วยไปที่บ้านด้วยไปดูติดตามอาการด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอ้ครับเป็นงานใหญ่อยู่นะ
แล้วก็แบบ
อืม
ใช่ใช่ครับแล้ว ขอบคุณเจ้าของหรือว่าพ่อแม่ที่แบบ เขา ไว้ใจเนาะหมายถึงว่าเขา
อืมอืม
ผมว่ามัน ด้วยความที่บ้านมันเป็นเหมือนพื้นที่ private ด้วยอะไรเงี้ยครับการที่เขาแบบโอ้ยอมให้เราได้เข้าไปเยี่ยมบ้านเข้าไปเห็นสภาพการเป็นอยู่จริงๆหรือการที่เขา
อืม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 
เปิดเขาโอเพนกับเราอะไรเงี้ยครับผมว่าเขาให้เกียรติเราแล้วก็แบบเขาไว้ใจเราอะไรเงี้ยจากที่เราไม่รู้จักกันจนเรารู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งเป็นเหมือนเป็น
อ่า
คือ เขา take care เขา ช่วยดูแลเราอะไรเงี้ยอืม
เข้าใจอืม
ครับ
ดีครับ